ศรีสะเกษประกอบไปด้วย กลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ สี่กลุ่มคือ ลาว เขมร ส่วย และเยอ แต่ละกลุ่มชาติพันธุ์ในศรีสะเกษต่างมีวิถีชีวิต วัฒนธรรม เอกลักษณ์ อัตลักษณ์เฉพาะถิ่นของตน สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวเพ็ญนภาแดงศรี
และดิฉันนางสาวชิดาแก้วการ วันนี้พวกเราจะมาเชิญชวนท่องเที่ยวเชิงวิถีเมืองสี่เผ่า
ในงานเทศกาลดอกลำดวนบานสืบสานประเพณีสี่เผ่าไทย จังหวัดศรีสะเกษประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ชนเผ่าเยอเป็นชนเผ่าของจังหวัดศรีสะเกษที่มีวัฒนธรรมที่หลากหลาย การแต่งกายที่สวยงาม และมีการตัดเย็บอย่างปราณีต อาหารที่อร่อยถูกปาก วัตถุดิบส่วนใหญ่ทำมาจากสมุนไพร เป็นของที่หาได้จากท้องถิ่น แต่อุดมไปด้วยภูมิปัญญา แล้วยังมีงานรวมกลุ่มแม่บ้านของชนเผ่า เพื่อทำกิจกรรมในงานฝีมือ
ชนเผ่าเขมรเป็นอีกหนึ่งชนเผ่าของจังหวัดศรีสะเกษ ที่มีอัตลักษณ์และเอกลักษณ์ที่บ่งบอกถึงลักษณะของชนเผ่าได้เด่นชัดทั้งด้านภาษา การแต่งกาย วัฒนธรรมที่ทรงคุณค่า ชนเผ่าลาว เป็นชนเผ่าที่อยู่กันอย่างเรียบง่าย มีวัฒนธรรมที่สวยงาม ผู้คนในชนเผ่ามีความรักสามัคคีและกลมเกลียว สืบสานวัฒนธรรมอันดีงาม ตั้งแต่บรรพบุรุษจนถึงปัจจุบัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตถามคุณพ่อธนงศักดิ์นะคะ ว่าการแต่งกายของชนเผ่ากุย ค่ะเขาแต่งตัวลักษณะเด่นแบบไหนคะ
ครับสำหรับการแต่งกายของชนเผ่ากุยนะครับ ก็ เอ่อในเรื่องการแต่งกายมีเสื้อผ้าผ้าแก๊ปผ้าพื้นบ้านนะครับ เราจะสังเกตง่ายๆนะครับ ถ้าเป็นเสื้อผ้าจะไม่มีการแซวนะครับ กุยจะเป็นสีดำหมดนะครับ แล้วสังเกตอยู่ที่กระดุมนะครับ กระดุมจะเป็นกระดุมเงินคดด้วง ส่วนของเสื้อผ้าจะเป็นผ้าไหมหมดนะครับ กุยนั้นจะทอผ้าเอง ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมตั้งแต่บรรพบุรุษมาจนถึงปัจจุบันนะครับ
แล้วประเพณีวัฒนธรรมของชนเผ่ากูยเป็นอย่างไรเหรอคะ
ครับสำหรับประเพณีวัฒนธรรมนะครับเอ่อซึ่งกุยเรานั้นจะมีประเพณีเอ่อที่สำคัญก็คือ เอ่อ วัวบุญเดือนสามนะครับ ซึ่งเป็นประเพณีสมัยขึ้นสามค่ำเดือนสามนะครับ ก็จะเป็นประเพณีการเซ่นไหว้นะครับ เซ่นไหว้เพื่อตอบแทนบุญคุณของผืนแผ่นดิน และก็บรรพบุรุษนะครับที่ให้เราได้ทำมาหากินนะครับ
เป็นไงกันบ้างคะกับวิถีชีวิตเมืองสี่เผ่าไทยจังหวัดศรีสะเกษ
และสุดท้ายนี้พวกเราขอเชิญชวนทุกท่านมาเที่ยวชมงาน เทศกาลดอกลำดวนบานสืบสานประเพณีสี่เผ่าไทย จังหวัดศรีสะเกษประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ
มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ
บ๊ายบาย